คำเตือน รายการประเภทนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย เหมาะสำหรับพ่อบ้าน แม่บ้าน ผู้สูงอายุที่ต้องเป็นช่างจำเป็นโดยไม่ตั้งใจ หรืออยากศึกษาเนื้อหาด้วยตัวเอง ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ จึงไม่ควรรับชมรายการตามลำพัง
สวัสดีครับ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการเทปูนง่ายๆด้วยตัวเองนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมมาในวันนี้คือ 1. หิน ทราย ปูน พลั่ว จอบ และก็ถังพลาสติกนะครับ หรือว่าถังใส่ปูนนั่นเอง ขั้นตอนแรกนะครับ คือเราจะนำทรายนะครับ ใส่ไปในกระบะปูนก่อนนะครับ 2. เราจะทำการเทปูนลงไป แล้วทำการผสมให้เข้ากัน โดยใช้จอบนะครับ สับลงไป แล้วก็ดึงผสมให้เข้ากันนะครับ สัก 2-3 รอบ หลังจากนั้นเราจะทำการผสมน้ำลงไป เพื่อให้เนื้อปูนกับเนื้อทรายผสมเข้าด้วยกัน หลังจากนั้นเราก็จะทำการนำหินนะครับ มาใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ทำไมครูถึงเอาหินใส่ไว้ในขั้นตอนสุดท้าย คือถ้าเราใส่หินลงไปก่อนนะครับ ตอนเราผสมปูนกับทรายจะทำให้เราผสมกันเข้ากันได้ยากมากเลยนะครับ และเปลืองแรงมากนะครับ อัตราส่วนในการผสมปูนนะครับ ในที่นี้คือปูน 1 ทราย 2 แล้วก็หิน 4 นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรการเทพื้นหรือเทเสาโดยมาตรฐาน เราสามารถทำกันเองได้ง่ายๆ นักเรียนคนไหนนะครับ อยากให้ครูทำคลิปเกี่ยวกับอะไรครับ สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปหรือคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ ครูจะมาตอบให้ทุกคลิปและคอมเมนต์กันเลย